ออกกําลังกายค่ะนุกินมะม่วงไหมอ้าวกรดิ่งที่วงในกระหิ่งจังกระดิ่วงมุม่วงหนู้ยเ่เนป่อนเค่าหละไรก็เลยลอะ็ออกกว้างออกว้างกว่ามก้าเขา

อ๋อใบไหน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 บอกที่ตัวอะไรลูกจิ้งกักคือเออจิ้งกักคือจิ้งไกดิวยู่เออจิ้งกั๊กคือมันอะไรแย่เจ้าเขาไมต้องทำไรไงลูกไม่ยต้องทำไรงั้นไม่เอาขอโทษยายก่อนมันบาปนะเมื่อกี้นี่บาปเลยนะขอโทษยายก่อนเร็วๆขอโทษยายก่อนจ้าขอโทษใหม่ขอโทษยังไงขอโทษยังไงขอโทษจ้ามามามาขอโทษขอโทษทำยังไงขอโทษขอโทษจ้า โชจ้าหอมยายก่อนหอมยายก่อนหอมก่อนวายมึงม่คุ้มหมาแต่เรยนยุ่งยพูดหนังแตนเต้นไม่เรีนไปไม่ดีล่มยุ่งเนี่ยไงบายก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนเลวสวัสดีค่ะบายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะหนูจะอาบน้ำแล้วค่ะหนูอาบน้ำก่อนนะคะ น้ำหรือยังลูกน้องเพชรจ๋าน้องเพชรจ๋าบอกลาคุณยายก่อนลูกสวัสดีก่อนน้องเพชรสวัสดีค่ะ